เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยชายผู้บ้าคลั่งอาร์เซนอล ไม่มีที่ว่างเจ้าของเปแอสเชยันไม่เคยทับทามเวนเกอร์นั่งผอ.สโมสร หลังจากที่มีข่าวกับเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงมาพักหนึ่งนะฮะมาวันนี้นัสเซอร์อัลเคลาฟีเจ้าของทีมมหาเศรษฐีเมืองน้ำหอมนะฮะได้ออกมาประกาศยืนยันว่าอาร์เซนเกอร์จะไม่รับงานผู้อำนวยการทางด้านกีฬาคนใหม่ของทีมอย่างแน่นอน โดยรายงานระบุว่ากุนซือเฟรนช์แมนได้พบกับอัลเคลาฟีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในกาตาร์พร้อมกับด้วยข่าวลือว่าเขาอาจจะเข้ามารับงานใหม่ในทีมมหาเศรษฐีลีกเอิงในเร็วๆนี้อย่างไรก็ตามนะฮะเจ้าของสโมสรก็ได้ออกมากล่าวปฏิเสธข่าวนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมบอกว่ายังไม่มีความคิดที่จะดึงวิงเกอร์เข้ามารับงานในสโมสรในเวลานี้ ผมมีความสัมพันธ์อันดีงามกับอาร์เซนเกอร์ผมสนิทกับเขาและรู้จักกันมานานแล้วเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ดีและโค้ชที่ยอดเยี่ยมเขามีความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลอย่างละเอียดยิบแต่เรามีอันโตเรเอนริเก้ผู้อำนวยการกีฬาทางด้านนี้อยู่แล้วซึ่งผมก็ได้นับถือในตัวเขาเป็นอย่างมากผมได้ยินข่าวเกี่ยวกับอาร์เซนเกอร์จะเข้ามารับงานที่นี่ผ่านทางสื่ออย่างไม่หยุดหย่อนซึ่งมันดูมากจนเกินไปปล่อยให้เราได้ทำงานของเราเถอะอันเตโรกำลังทำงานของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมเขาจะอยู่กับเราต่อไปที่นี่เขาจะอยู่กับสโมสรแห่งนี้อัลเคลฟี่กล่าว ไปต่อไม่ไหวดิยาบี้ประกาศ retire เรียบร้อยแล้ว อาบูดิยาบี้นะฮะอดีตมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลประกาศแขวนเกือกเรียบร้อยแล้วหลังเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานหลายปีระบุร่างกายตนเองกลับมาไม่ไหวแล้ว อาบูดิยาบี้อดีตกองกลางชื่อดังของอาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศ retire จากการเลิกเล่นฟุตบอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยอายุเพียงแค่ สามสิบสอง ปีเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากเจอปัญหาการบาดเจ็บรบกวนตลอดมา มันถึงเวลาแล้วผมกำลัง retire จากการเล่นฟุตบอลอาชีพกับการที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนมานานหลายปีมันจึงเป็นเรื่องยากมากสำหรับผมที่จะกลับมาเล่นอีกครั้งผมเลยตัดสินใจที่จะ retire เพราะร่างกายของผมไปต่อไม่ไหวดิยาบี้กล่าวกับ เอ็ม อี Sport สื่อในเมืองน้ำหอมท่านี้ดิยาบี้เคยถูกยกย่องให้เป็นอนาคตปืนใหญ่อาร์เซนอลหลังย้ายมาจากโอแซเมื่อปี สองพันหก อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็เจอปัญหาการบาดเจ็บรุมเร้าตลอดนะฮะจนไม่สามารถพัฒนาฝีเท้าได้ตามที่คาดหวังเอาไว้โดยลงเล่นให้กับอาร์เซนอลไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ นัดทำได้สิบเก้าประตูก่อนที่จะถูกปล่อยตัวออกจากถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมในปี สองพันสิบห้า จากนั้นดิยาบี้ก็ได้เซ็นสัญญากับโอลิมปิกมาเซย์แต่ก็เจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานอีกโดยเกมสุดท้ายที่เจ้าตัวลงเล่นเกิดขึ้นในปี สองพันหก ก่อนที่จะแยกทางกับสโมสรในปีต่อมาสำหรับการรับใช้ทีมชาตินั้นดิยาบี้มีสถิติลงเล่นกับทัพฝรั่งเศส สิบหก นัดทำได้หนึ่งประตูและมีชื่อเป็นหนึ่งในขุนพลตะไก่ชุดสู้ศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบ รอบสุดท้ายที่ประเทศแอฟริกาด้วยนะฮะก็ขอให้โชคดีนะครับ บอลยก chelsea เต็งหนึ่งแชมป์ยูโรปาลีกอาร์เซนอลเต็งสาม ร้านภูเมืองผู้ดียกให้ chelsea เป็นเต็งแชมป์ยูโรปาลีกหลังจากติวไปเจอกับดินาโมเคียฟในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายขณะที่นาโปลีรั้งเต็งสองส่วนอาร์เซนอลกับเซบีย่าเป็นเต็งสามคู่กัน วิลเลียมฮิลนะฮะบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษยกให้ chelsea เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้หลังจากทราบผลการจับฉลากประกบคู่ สิบหก ทีมสุดท้ายเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยสิงห์บลูจะเจอกับดินาโมเคียฟของยูเครนนะฮะที่เป็นเต็งหนึ่งในอัตราต่อรอง เจ็ดต่อสอง แทงสองจ่ายเจ็ดไม่รวมทุนขณะที่นาโปลีเป็นเต็งสองราคาที่ สี่ต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสี่ไม่รวมทุนโดยมีอาร์เซนอลกับเซบีย่าเป็นเต็งสาม ร่วมกันนะฮะอยู่ที่ ห้าต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายห้าไม่รวมทุนนะครับ นี่คือสรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะ เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ